แม่ไม่ได้ทำตั้งนานในที่สุดก็ได้มาทำแล้วทรานส์ฟอร์เมอร์ เมียจ้าเมีย โอ้โห ดูนี้สิโตขึ้นเยอะเลย ตัวน้อยๆเล็กๆอยากจะบีบแก้ม ลูกเรานะรักจัง เห็นคนอื่นพูดบ่อยๆ ว้าว ฝีมือเราสุดยอดเลยเนาะ หัวเราะเหมือนคุณด้วย หัวเราะแล้วเหรอ ประเดิมแล้วใช่ อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้ลูกขี้แตกเหรอ ลูกเรากุลสตรีนะ <laughs> ลูกเรายังไม่คุ้นกับคุณต้องอีกหน่อยค่ะ
4500 เอ็กซเรย์ส่อแววพิรุธ
เงี้ยวเงี้ยวฮอไม่ทราบสัญชาติลงจอดแล้วว้าวว้าวว้าวนี่มันเฮียอะไรเนี่ย สัญญาณถูกส่งมาจากฮอ วิวซาลา เฮ้คุณได้ยินผมไหม อีกไม่นานเดี๋ยวสัญญาณก็มา ไอ้ห่าใครเปลี่ยนรหัส Wi-Fi วะ
ถึงนักบิน MS53 โปรดดับเครื่องเดี๋ยวนี้ ให้ลูกเรือลงมา ไม่งั้นเราจะฆ่าพวกคุณ
ช่วย นี่เอ ช่วย
อย่าเพิ่งยิงรอคำสั่ง
ยิงมันเลยไหม
ยิงสิมึงรอเฮียอะไรอยู่อะ
เจ้าช่วย
ปัง ตูม ตูม มันระเบิดเสาสื่อสารเราโดนโจมตีแล้ว ตูม ตูมตูมตูม ตูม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  ตูม ตูม ตูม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 
ตูมตูม ตูม ตูม เร็วหนีก่อนหนี ตูม เฮียแล้วมันเอาข้าวมันไก่เราไปตัดสายเคเบิลเร็ว
ไม่มีกุญแจมันล็อก
มานี่ถอยมา
ตึง ตึง ตู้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 
ตูมตูมตูม
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เข้าไปเร็ว โอ้พระเจ้า เฮียอะไรวะเนี่ย
ปังตูม ตูม
เอฟมาเร็ว ตูม
ตู ตู
ตูมตูม
ตูม